สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม สาวเหงียนรับ ไอโฟน เป็นคนแรกที่ไอคอนสยามเรียกร้องเปิด แอปเปิล Store ในเวียดนาม มากันอย่างมืดฟ้ามัวดินสำหรับสาวก iPhone ทั้งไทยและเทศ ที่สั่งจอง ไอโฟน สิบหก ที่ แอปเปิล Store ไอคอนสยามและเซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนต่างทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่เช้ามืด หวูทิมินทังสาวชาวเวียดนามเป็นลูกค้าคนแรกที่มารอเข้าคิวตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งเธอก็เป็นคนแรกที่ได้รับ ไอโฟน สิบหก ที่ Apple Store ไอคอนสยาม ทำให้เธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ในเพจสื่อข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นนี่คือเหตุผลที่เวียดนามจะต้องมี Apple Store เหมือนกับประเทศไทยสิงคโปร์และไต้หวัน กำลังซื้อและความมุมานะอุตสาหะในการเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Apple คนเวียดนามไม่แพ้คนไทยสิงคโปร์และไต้หวันแน่นอน ในเพจสื่อข่าวเวียดนามเอ็กเพรสก็มีชาวเวียดนามได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ในวันเปิดตัว ไอโฟน สิบหก ลูกค้าทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนเวียดนาม ค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมและค่าอาหารคงไม่ต้องจ่ายถ้าในประเทศเวียดนามมี Apple Store วอนผู้บริหาร Apple เห็นใจและพิจารณาเปิดอย่างเร่งด่วน ท่านต่อไปครับ ขนาดคนเวียดนามแห่ไปซื้อ ไอโฟน สิบหก มากกว่าทุกชาติแถมยังเป็นคนแรกที่ได้รับเครื่องที่ Apple Store ไอคอนสยามอีกด้วย ผู้บริหาร Apple ก็ยังไม่เห็นค่าลูกค้าเวียดนาม หรือว่าต้องเลิกใช้กันทั้งประเทศถึงจะรู้สึก ท่านต่อไปครับ ขอทราบเหตุผลของผู้บริหาร Apple ทำไมไม่เปิด Apple Store ในเวียดนาม ตอนนี้คนเวียดนามเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ Apple กันเยอะขึ้น และจะเยอะกว่าคนไทยแน่นอนถ้ามี Apple Store ในเวียดนาม ขอร้องละช่วยมาเปิดสักทีเถอะ ท่านต่อไปครับ หลังจากที่คนเวียดนามเรียกร้องมานานกับ Apple Store ในประเทศ นี่คือเหตุผลที่ประเทศเวียดนามจะต้องมี Apple Store หวังว่าผู้บริหาร Apple จะตระหนักว่าคนเวียดนามคือลูกค้ารายสำคัญไม่แพ้ชาติไหน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คนเวียดนามที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Apple ไม่ใช่ลูกค้าข้างถนนที่ผู้บริหาร Apple จะมองข้าม อย่างน้อยก็ต้องมี Apple Store สักหนึ่งแห่งในประเทศเวียดนาม เพื่อเป็นการให้เกียรติคนเวียดนามรีบๆมาเปิดซะ ท่านต่อไปครับ สงสารคนเวียดนามที่ดิ้นรนไปซื้อ ไอโฟน สิบหก ในประเทศไทย เพื่อหวังจะให้ผู้บริหาร Apple เห็นความตั้งใจและพิจารณาเปิด Apple Store ที่ประเทศเวียดนาม ต้องเสียทั้งเงินและความรู้สึกเพราะเขาไม่เห็นค่า ท่านต่อไปครับ ไม่เข้าใจคนเวียดนามจะอะไรกันนักกันหนากับ iPhone แพงก็แพงแถมต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปซื้อที่ประเทศไทยอีกด้วย สำหรับฉันคงไม่หลงไปกับเทคโนโลยีที่ซื้อมาแล้วแต่ใช้ประโยชน์ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา ท่านต่อไปครับ เห็นไหมประเทศไทยได้ประโยชน์จากการมี Apple Store ขนาดไหน คนเวียดนามที่ไปซื้อ ไอโฟน สิบหก ที่ประเทศไทยไม่ใช่ไปเช้าเย็นกลับ เพราะคิดว่าพวกเขาก็ถือโอกาสนี้ท่องเที่ยวในประเทศไทยไปด้วย ท่านต่อไปครับ คนเวียดนามมีกำลังซื้อและมีความมุมานะอุตสาหะ ที่จะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ Apple ไม่แพ้คนไทยสิงคโปร์และไต้หวันแน่นอน มันน่าจะเป็นเหตุผลสำคัญและเพียงพอให้เปิด Apple Store ในประเทศเวียดนาม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ก็อยากจะรู้เหมือนกันผู้บริหาร Apple ประเมินจากอะไรว่าประเทศนั้นต้องมีหรือไม่มี Apple Store กำลังซื้อคนเวียดนามก็ไม่แพ้คนไทย ความกระตือรือร้นคนเวียดนามก็ชนะคนไทยได้รับ ไอโฟน สิบหก ก่อนเป็นคนแรก ท่านต่อไปครับ ฝากถึงผู้บริหาร Apple ตราบใดที่เวียดนามยังไม่มี Apple Store ฉันก็ยังจะใช้ Android ต่อไป และถ้าอยากให้ฉันยอมควักเงินในกระเป๋าซื้อ iPhone ก็ต้องมาเปิด Apple Store ที่เวียดนามเท่านั้น ท่านต่อไปครับ รัฐบาลเวียดนามต้องเจรจากับผู้บริหาร Apple ให้เข้ามาเปิด Apple Store ในประเทศเวียดนาม อย่ามองแค่คนเวียดนามจะใช้สินค้าฟุ่มเฟือย แต่ต้องมองที่ผลประโยชน์ทางอ้อมที่จะได้รับเช่นการท่องเที่ยว ท่านต่อไปครับ แม้ว่าฉันจะไม่ได้เป็นสาวก iPhone แต่ก็อยากให้ประเทศเวียดนามมี Apple Store เพราะสงสารคนเวียดนามพวกที่เป็นสาวก iPhone ต้องตะเกียกตะกายบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปซื้อที่ประเทศไทยเห็นแล้วเหนื่อยแทน ท่านต่อไปครับ ฝากให้ผู้บริหาร Apple พิจารณาดูว่า การที่คนเวียดนามได้รับ ไอโฟน สิบหก ก่อนคนไทยที่ Apple Store ไอคอนสยามมันกำลังสื่อถึงอะไร ถ้าเป็นนักการตลาดก็จะมองว่าคนเวียดนามมีความต้องการผลิตภัณฑ์ Apple สูงมาก จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เมื่อคนเวียดนามมีความต้องการผลิตภัณฑ์ Apple สูงขนาดนี้ ผู้บริหาร Apple ก็ต้องเปิด Apple Store ในประเทศเวียดนามเพื่อตอบสนอง ไม่ใช่ปล่อยให้ความยากลำบากมาเป็นอุปสรรคในการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ Apple ท่านต่อไปครับ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะถ้าจะไม่มาเปิด Apple Store ในเวียดนามแต่อยากจะฝากถึงผู้บริหาร Apple ว่า ไอโฟน สิบหก จะเป็นเครื่องสุดท้ายที่ฉันจะซื้อให้ลูกสาว เพราะมันยุ่งยากลำบากเหลือเกินกับการไปซื้อที่ประเทศไทย ท่านต่อไปครับ รัฐบาลไทยฉลาดที่ผลักดันให้ประเทศมี Apple Store เพราะยังไงก็ห้ามคนไทยซื้อไม่ได้ก็ให้ซื้อในประเทศได้ทั้งภาษีนำเข้าและมูลค่าเพิ่ม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้มีแต่คนไทยเท่านั้นแต่ยังมีคนเวียดนามอีกด้วย ท่านต่อไปครับ ในที่ทำงานเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามีคนเวียดนามเยอะมาก ที่บินไปซื้อ ไอโฟน สิบหก ที่ Apple Store Central World และไอคอนสยาม ถ้ารัฐบาลเวียดนามผลักดันให้มาเปิดในเวียดนามคงจะได้ประโยชน์มากมายหลายอย่าง ท่านต่อไปครับ Apple Store ในอาเซียนประเทศไทยสองแห่งสิงคโปร์สามแห่งมาเลเซียก็กำลังจะเปิดเป็นแห่งแรกของประเทศ แล้วเวียดนามล่ะทำไมถึงไม่มี ถ้าผู้บริหาร Apple ไม่ให้ความสำคัญคนเวียดนามก็คงต้องบอยคอตผลิตภัณฑ์ Apple จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ในที่ผ่านมาคนเวียดนามก็พยายามทำทุกวิถีทางให้เข้ากับเงื่อนไขการเปิด Apple Store ทั้งดันการใช้ผลิตภัณฑ์ Apple และเป็นคนชาติแรกที่ได้รับผลิตภัณฑ์ Apple รุ่นใหม่ เหลืออยู่อย่างเดียวคือการบอยคอตผลิตภัณฑ์ Apple เท่านั้น ท่านต่อไปครับ แนะนำผู้บริหาร Apple ให้รีบมาเปิด Apple Store ในเวียดนาม ก่อนที่สมาร์ทโฟนแบรนด์จีนจะครองตลาดส่วนใหญ่ในเวียดนาม เพราะทั้งราคาและศูนย์บริการแบรนด์จีนกำลังจะชนะแบรนด์เกาหลีใต้แล้ว ท่านต่อไปครับ คนเวียดนามต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนไทยหลายเท่าในการเป็นคนแรกที่ได้รับ ไอโฟน สิบหก วอนผู้บริหาร Apple เห็นแก่ความพยายามของคนเวียดนามมาเปิด Apple Store ที่เวียดนามเถิดนะ แล้วพวกคุณจะไม่ผิดหวังเรื่องยอดขาย ท่านต่อไปครับ บางทีการมี iPhone ใช้แต่ไม่ได้ซื้อที่ Apple Store ในประเทศตัวเองมันก็รู้สึกเขินๆนะ อย่าลืมว่า iPhone เป็นสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม ประเทศไหนที่มี Apple Store มันก็เหมือนได้ยกระดับผู้ใช้ไปด้วย ท่านต่อไปครับ คิดว่ายอดผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ระหว่างคนไทยกับคนเวียดนามไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ประเทศไทยมี Apple Store สองแห่งแต่ทำไมเวียดนามไม่มี คิดว่านี่คือการเลือกปฏิบัติของผู้บริหาร Apple ไม่ยุติธรรม ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ แนะนำคนเวียดนามถ้าอยากจะให้ประเทศเวียดนามมี Apple Store ก็ต้องหยุดสนับสนุนผลิตภัณฑ์ Apple เพื่อกดดันให้ผู้บริหาร Apple พิจารณาเปิด Apple Store ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็อย่าหวังว่าจะได้ Apple Store นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ